ดอกไม้ก็กำลังออกดอก ดอกฟันสิงโตพี่น้องจ๋า เขาออกดอกนะ มันยังไม่ไอ้นั่นต้องให้มันสายๆเดี๋ยวมันจะบานแล้วมันจะเหลืองตอนนี้มันยังหุบๆอยู่พี่น้อง แล้วมันก็จะเหลือง คนกับมาแลนพาหมามายาง อันเพราะว่าพวกรถบ้านเขาเจ้าก็เอาหมามานำได้ไหมจ๊ะ เขาเจ้าก็เอาหมามานำได้ บ้านที่เป็นหลังๆก็มีบางหลังก็ให้หมา ให้สามารถเอาหมามานำได้ บางหลังก็โน เอากะสิย่างกลับไปอาบน้ำ แล้วไปกินข้าวเช้าจ้ะวัน เนี่ยดอกไม้สวยๆฟันสิงโตแต่ใบมันบ่งามเนาะ นี่แต่ดอกสวยๆโอ้ สวยอยู่เด้อ คุณน่ะ งามบ่พี่น้องงามเนาะโอ้บรรยากาศดีๆอยากให้มาสัมผัสเด้ มันคล้ายๆหน้าหนาวบ้านเราเลยอากาศตอนนี้เหมือนลม ลมเหมือนหน้าเกี่ยวข้าวอ่ะ อันนี้มันสิบสององศาเนาะช่วงเช้าสายๆมาก็จะประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอุ้ยนกนางนวล นกนางนวล เนี่ยค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีขยะแยกนะคะ มีขยะสี่ถังเนี่ย แยก พลาสติกขวด แล้วก็ รีไซเคิลอะไร แล้วก็แบบ อาหารเศษอาหารอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพรกับแน่ใจ <laughs> นี่แหละสี่อย่างนี่คือแยกขยะ ข้างในนู้นเดินไปโน้นมันจะเป็นป่าแล้วก็จะมีที่ให้ดูนกนะคะเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกเนี่ย มีนกอะไรมั่งในป่านี้ มันก็ป่าไม่ใหญ่นะคะแต่มันมัน มันจะมีสัตว์เยอะ มีนกมีอะไร มีหมูป่าวะนี่แผนที่ของเนี่ยท่องเที่ยวของเมืองนี้นะคะ เราจะมี มีเรือใครจะไปเกาะตรงนู้น เนี่ย มีเรือพายับด้วย พี่น้องนกมีหลายชนิดมากเลย เขาจะมีบอกหมดเลยนะใครชอบดูนกก็เดินไปทางนี้มันจะ มันจะเป็นป่าไม่ใหญ่ค่ะป่าเป็นบ้านเฮาก็สิเอิ้นดอนแม่นบ่พี่น้อง ถ้าที่นี่เขาก็จะเรียกเป็นป่านั่นแหละ <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกอะไร เอาเป็นป่าเล็กๆบ้านเราก็จะเป็นบ้านยายพรก็สิเอิ้นเป็นดอน ดอนหนึ่งอ้อมไปหันกับเป็นแบบเป็นถนนใหญ่แล้วเดินอ้อมไปเห็นคือป่าจะอยู่ตรงกลาง มันก็จะมีนกมีอะไร ไม่รู้มี หมูป่าไหมแต่คงไม่มีสัตว์ใหญ่หรอก อันนี้ที่ออกกำลังกาย ปีนสิ เอ็กซ์ไซส์ โอ้ยดีจังเขาเอาไม้ นี่เอาเศษไม้มาไม่ใช่ทรายนะ อันนี้ดีไม่ติดเนาะ มันไม่เลอะอ่ะ เนี่ย เป็น เป็นเศษไม้แห้ง เศษไม้ แต่ว่าระวังนะ ต้องใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าดีๆ เดี๋ยวมันปัก เดี๋ยวมันทิ่มเท้าทิ่ม เดี๋ยวมันจะทิ่มตีนทิ่มเท้าพี่น้อง เอ้ยเอ้ย เสียนมันสิปักคำภาษาบ้านเฮา จ้ะ พาชม พาชม เมืองลิเชอร์ปิง แคมปิ้งลิเชอร์ปิง จะเดินอ้อมไปทางโน้นเหรอ ไกลอยู่เด้อ ไกลอยู่นะคะ ที่นี่เขาจะมีถุงพลาสติกสำหรับ อึหมาด้วยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ฟรีนะคะ ใครจูงหมามาเยี่ยวมาขี้ เขาก็จะมีถุงพลาสติกให้ฟรีค่ะ อันนี้คือเราก็ดึงเอาไปเลย ใส่อึหมา เวลาจูงหมามาหมาขี้ตามข้างถนนใช่ไหมคะ เขาก็จะพลาสติกนี่แหละใส่แล้วก็ทิ้ง โอ้ย กลุ่มนี้สวยจัง เนี่ยพี่น้องสวย โอ้ย มีน้ำ เดินตรงนี้ โอ้ย ผัก ไอ้นี่เยอะเลย ผักชีล้อมเยอะเลย เต็มเลยเนี่ย กับผักตำแย แต่ไม่เห็นผักเสี้ยนเลยค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้บ้านผึ้งนะคะ อันนี้เขาทำไว้ให้ผึ้งมาอยู่ ตัวต่อตัวผึ้งอ่ะ เขาจะมาอยู่นี่ เขาไม่ต้องไปเกาะตามต้นไม้ไง อยู่ในนี้เวลาหน้าหนาวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ เขาทำดีเนาะ เนี่ย บ้านสำหรับผึ้ง อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวคลื่นเยอะจังเลย เราก็จะเดินอ้อมไปโน้นเราก็จะถึงที่พักเรา ก็ไกลอยู่นะคะ โอ้ บรรยากาศดีมากค่ะ อากาศเหมือนหน้าหนาวบ้านเราเลย โอ้ ผักชีล้อมเต็มเลย สวยงามค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงนกไหม เสียงนกเยอะมากเลยนะ กับเสียงคลื่น <laughs> เสียงนกกับเสียงคลื่น ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ